โอ้ยเจ็บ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  เฮ้ย จบได้สักที
การสอบกลางภาคเสร็จสิ้น ห้องพักอาจารย์ ผลการสอบกลางภาค เออ ประกาศผลแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าพวกเขาเป็นไปตามที่คาดดีไหม คิมจูฮยอกได้ที่หนึ่งครับ เออ อันนั้นค่อนข้างจะเกินคาดนะ ตอนแรกฉันเองก็คิดว่าเขาจะได้ที่หนึ่ง แต่พอมาคิดว่าเขาจัดการดันเจี้ยนทั้งหมดได้ด้วยตัวคนเดียว แถมยังไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนด้วยแล้วแล้วก็ เออ ถ้าเขาเติบโตเข้ามาในวงการแล้วก็เกาหลีคงจะให้ฉายาเขาว่า The One นั่นไม่ใช่ฉายาที่มีไว้ให้กับผู้ที่ทำสัญญาที่เก่งที่สุดในโลกงั้นหรอครับ ใช่แล้ว บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีอัจฉริยะมาเป็นเวลานาน แต่พูดเลยว่าฉันตื่นเต้นมากที่กำลังพูดอะไรแบบนี้อยู่ เออ นอกจากนี้สิ่งที่ไม่คาดคิดอีกอย่างเกี่ยวกับการสอบนี้ก็คือ ชเวอาลิน เวลาที่คิมจูฮยอกทำได้สำเร็จมันก็ไม่น่าเชื่ออยู่แล้ว แต่พวกเราไม่รู้เลยว่าเธอจะเอาชนะยูโซยอนแล้วขึ้นมาเป็นอันดับสองได้ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ชเวอาลินเข้าไปในดันเจี้ยนด้วยตัวคนเดียว เหมือนกับที่คิมจูฮยอกทำ และเธอก็ใช้เวลาน้อยมากๆ ถึงจะได้รับบาดเจ็บค่อนข้างเยอะก็ตาม แต่เธอก็สามารถเคลียร์ดันเจี้ยนได้ ฉันก็รู้ว่าเธอเป็นคนประเภทขยันและมีความพยายามมาก แต่ฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนประเภทที่สามารถเคลียร์ดันเจี้ยนได้ด้วยตัวคนเดียวได้เลย ถ้าการสอบโฟกัสไปที่ทีมเวิร์ก ยูโซยอนคงจะได้คะแนนสูงกว่าแน่นอน แต่คิมจูฮยอกและชเวอาลินได้คะแนนดีกว่า ก็เพราะว่ามันโฟกัสไปที่ระดับการมีส่วนร่วม แต่ต่อให้ผลมันออกมาเป็นแบบนี้ ฉันก็จะไม่แนะนำวิธีการของพวกเขาให้กับนักเรียนของเราหรอก มันไม่ใช่อะไรที่นักเรียนธรรมดาธรรมดาจะสามารถลอกเลียนแบบกันได้ ครับ ชเวอาลิน ฉันเคยพบเธอตอนที่ฉันเป็นผู้บริหารของกิลชเว เธอมีออร่าของนักเรียนตัวอย่างที่ฝึกฝนเพียงแค่เพลงดาบ แต่ว่าเธอไปเอาความคิดที่จะเข้าดันเจี้ยนคนเดียวนี้มาจากไหนกันนะ หรือว่าจะเป็นเพราะคิมจูฮยอกงั้นหรอ ไม่หรอกไม่หรอกเป็นไปไม่ได้ นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย เลิกคิดแล้วทำคะแนนต่อให้เสร็จดีกว่า วันต่อมา ผลการสอบกลางภาคของนักเรียนชั้นปีที่หนึ่ง ลำดับที่หนึ่ง คิมจูฮยอก ลำดับที่สอง ชเวอาลิน ลำดับที่สาม ยูโซยอน ลำดับที่สี่ โอเซฮยอก ลำดับที่ห้า อิมโฮจิน ลำดับที่หก ลีฮยอน ลำดับที่เจ็ด ลีอิงยุน ลำดับที่แปด ล็อกดิวเวนทริก ล็อกดิวเวนทริก จูเลียเดอพาเลส หน่อย จูเลีย ไดเซล่าอยู่ที่เกาหลีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โทรหาพวกเขาด่วน เตรียมตัวให้พร้อม กรุงโซล จัมชิว ไงน้องชาย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ไดเซล่าเวนทริก เออ งั้น หืม ไอคนที่นายอยากให้ฉันจัดการมีชื่อว่าคิมจูฮยอกสินะ ไอเจ้านั่นไปทำอะไรเขาล่ะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ไอ้เจ้านั่นก็เป็นแค่พวกเด็กใหม่ไร้สมองที่มาจากโรงเรียนเด็กน้อยน่ะ มันดูถูกฉันด้วยภูมิหลังอันต่ำต้อยของมัน ช่วยจัดการให้หนักๆหน่อยล่ะ ฆ่ามันได้ใช่ไหมนนั่นมันก็แล้วแต่นายเลยพี่ชาย งั้นก็ตัดจากรอบที่แล้วนะสิ งั้นฉันก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมด้วย เตรียมตัวงั้นเหรอ เพราะฉันต้องไปจัดการเธอคนนั้นเมื่อตอนนู้น ฉันกับตระกูลพาเลสเลยมีเรื่องกันใหญ่เลย ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะในตระกูลพาเลสมีคนเยอะหรือเปล่า แต่ฉันต้องฆ่ามากขึ้น เพราะว่าข่าวลือแพร่กระจายไปไกลเกินไปแล้ว แต่ไอ้พวกคนที่อยู่ในวอลฮอลล่ามันต่างกันออกไป ไม่ว่าฉันจะทำมันบ่อยแค่ไหน มันก็ยากที่จะเข้าไปในนั้น แล้วก็สร้างความวุ่นวายน่ะ เข้าใจแล้ว ฉันจะเตรียมสถานที่ไว้ให้นายเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นไป ฮ่าฮ่า เตรียมรางวัลดีๆไว้ให้ด้วยล่ะ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ใบคำร้องออกนอกโรงเรียนอีกแล้วงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ นายไม่ได้ออกไปครั้งหนึ่งแล้วหรือไงกัน ใช่ แต่พวกเขาอนุญาตให้ฉันออกไปได้อีกรอบ อ๋อ ได้ยินมาว่าถ้าทำผลสอบออกมาได้ดีในการสอบใหญ่ อย่างกลางภาคกับปลายภาค ก็จะมีโอกาสได้ออกไปข้างนอกอีกนี่ ดูเหมือนว่าคงจะเป็นเพราะเหตุผลนั้นสินะ ใช่แล้ว เพราะงั้นฉันจะไม่ให้เสียโอกาสหรอกนะ ฉันจะต้องไปหาบันทึกที่เหลือให้เจอ แล้วนายจะไปที่ไหนงั้นเหรอ ซูวอน มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ หืม ดีใจที่ได้เจอกันนะ ตลาดเขตเจ็ด เฮ้อ หืม กลุ่มดาวจากอีกฝั่งหนึ่งถามว่าเมื่อไหร่แหวนจะมาถึง มันอยู่ระหว่างการขนส่งครับคุณกลุ่มดาว มันจะมาตามขั้นตอนปกติ และมาถึงผ่านประตูมิติ ผู้คุมกฎจากอีกฝั่งหนึ่งบอกว่า คุณได้เสียสติไปแล้ว อะไรล่ะเนี่ย ฉันได้ค้นคว้าหาว่ามันเป็นวัตถุจากยุคแห่งการทำลายล้างหรือเปล่า ตามที่แมวดำคนก่อนร้องขอมา แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เจอกับ reaction อะไรแบบนี้เลยนะ ในที่สุดมันก็มาอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าให้สิ่งนี้กับพวกเขาไป หวังว่าพวกเขาจะสงบปากสงบคำกันบ้างนะ คุณกลุ่มดาวครับ แหวนมาถึงแล้ว คุณกลุ่มดะ มันอยู่ที่นี่แล้ว ฮะ ซูวอน นายเป็นใครน่ะ ต้องรู้ด้วยเหรอ อ่า นายคงต้องการอะไรบางอย่างจากฉันสินะ ใช่แล้ว ทำไมฉันถึงต้องมาหานายถึงยอดเขาที่โคตรไกลอย่างนี้ด้วยฟะ ไอ้บางอย่างอะไรที่ว่านี่ มันคือการมาจัดการฉันอะไรทำนองนี้หรือเปล่า ฮึ เซนส์ดีไม่เบาเลยนี่แกน่ะ ไม่ใช่เซนส์อะไรหรอก ใครเห็นเขาก็รู้กันหมดนั่นแหละไม่ใช่เรื่องไงกัน ฉันรู้มาเมื่อสองสามวันก่อน ไอเวนนี่สำหรับคนที่เป็นอันดับหนึ่งในวอลฮอลล่าแกดูโง่นะ อย่าทำให้ฉันผิดหวังไปก่อนซะล่ะเข้าใจไหม โอ้ โชคดีนะที่แกหลบได้น่ะคืนเมื่อกี้แกไม่หลบแล้วก็แกได้มองเทคไปแล้วแน่โชคดีงั้นเหรอไม่นะที่ฉันหลบได้เพราะว่านายช้าไปต่างหากแต่ เจ้านี่ต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งแน่ๆรู้สึกเหมือนว่าเจ้านี่จะแข็งแกร่งพอๆกับเซฮยอกเผลอๆอาจจะมากกว่าเซฮยอกซะอีกขนาดฉันยังรู้สึกว่าอันตรายเลยถ้าต้องหยุดหมัดแบบนั้นด้วยร่างกายกากๆแบบนี้ งั้นกลยุทธ์ก็ง่ายๆหา จะหนีไปไหนฟะ สำหรับคนอย่างแกการวิ่งหนีคงจะเป็นทางเลือกที่ดีนะเพราะว่าแกมีแต่จะต้องตายถ้าแกไม่ยอมทำอะไรสักอย่าง แต่แน่นอนว่า ฉันไม่ยอมให้แกหนีไปไหนหรอก นี่ไอ้หนูแกได้ใช้สมองบ้างไหมเนี่ยฮะเจ้านี่มาใกล้ขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันไม่รู้สึกถึงหมัดของมันด้วยซ้ำจนมาอยู่ตรงหน้าแล้ว เออหา ดูนั่นสิ แกนี่โชคดีนะเนี่ยที่หลบมันได้ว่าไง น้อยเอเวนนี่ อะไรของแกวะ ยังไม่รู้อีกงั้นเหรอฉันคิดว่าแกรู้แล้วซะอีกว่าฉันคืออันดับหนึ่งในวอลฮอลล่าคิมจูฮยอกไปโดนตัวไหนมาวะเนี่ยถึงได้แข็งแกร่งมากขนาดนี้สมาชิกตระกูลเวนทริกใช้พรสวรรค์เพื่อยกระดับสถานะของพวกเขาแม้เพียงเล็กน้อยก็เอา พรสวรรค์นั้นคือการตอบสนองที่มีมาแต่เกิดต่อยาอายุวัฒนะ